ในซีรีส์เนี่ยคุณริชี่ขอเน้นว่ากรรมใหม่สำคัญที่สุดเพื่อนๆเราอย่ามัวไปนึกทุกข์ระทมว่าโอ้ยกรรมเก่าส่งเรามาเกิดในบ้านนี้นู่นนี่ไม่ใช่ เราอะไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนตอนนี้ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ฐานะจะยังไงก็แล้วแต่ เราเนี่ยสามารถที่จะพลิกฟื้นชีวิตทำชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยกรรมใหม่ก็คือความคิดคำพูดการกระทำ แล้วทีนี้เนี่ย เพื่อนๆลองดูคุณริชี่ยกตัวอย่างอย่างองคุลิมาเนี่ยเพื่อนๆดูซิว่าชาตินั้นของเขาเนี่ย เขาเลวทรามขนาดไหนฆ่าคน999คนเนี่ย เขาก็ยังมีคุณงามความดีที่หลงเหลืออยู่ในสังสารวัฏมาช่วยเขาได้คือพุทธะไปโปรดเขาก็เลยได้พลิกฟื้นชีวิตกลับขึ้นมา บรรลุธรรมในที่สุด แล้วอย่างเราเนี่ยเราไม่ได้เลวทรามอย่างองคุลิมาในชาตินั้นถูกไหมเราก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะพลิกฟื้นชีวิตกลับขึ้นมาด้วยวิธีง่ายๆโอเคพุทธะไม่อยู่แล้ว แต่เราสามารถที่จะนำคำสอนท่านเนี่ยมาพลิกฟื้นชีวิตได้โดยอะไรวิธีหนึ่งที่ง่ายๆที่ครูริชี่จะยินดีเต็มใจแนะนำให้เพื่อนๆเลยก็คือ การทำอานาปานสติ ซึ่งการทำอานาปานสติเนี่ยเป็นการทำส่งผลในปัจจุบันทันทีเพื่อนๆขอย้ำว่าทันที now แล้วเป็นส่งผลแรงมากขอย้ำว่าแรงมากเพราะฉะนั้นเราทำกรรมดีไปเลยเพื่อนๆทำอานาปานสติเป็นการส่งผลดีที่แรงและทัน